ปฏิบัติการที่ สี่ การไตเตรตแบบตกตะกอนเพื่อวิเคราะห์หาปริมาณคลอไรด์ วัตถุประสงค์ ศึกษาการไตเตรตแบบตกตะกอนเพื่อวิเคราะห์หาปริมาณคลอไรด์ในน้ำตัวอย่าง ด้วยวิธี มอร์ ฟาจาน โวฮาร์ด Argentometric Method เป็นวิธีการหาปริมาณโดยการไตเตรตแบบตกตะกอน ซึ่งในขณะทำการไตเตรตจะเกิดผลิตภัณฑ์ที่เป็นตะกอนเกิดขึ้น ซึ่งตะกอนนี้มีความสามารถในการละลายต่ำ วิธีนี้นิยมใช้ในการวิเคราะห์สารตัวอย่างพวกเฮไลด์ เช่น คลอไรด์ โบรไมด์ ไอโอไดด์ โดยไตเตรตกับไตแตรนต์คือซิลเวอร์ไนเตรต Argentometric Method ในปฏิบัติการนี้จะศึกษา สอง วิธีคือ การไตเตรตโดยตรง และการไตเตรตแบบย้อนกลับ การไตเตรตโดยตรงจะใช้ซิลเวอร์ไนเตรตเป็นไตแตรนต์ในการไตเตรตกับตัวอย่าง ส่วนการไตเตรตแบบย้อนกลับ คือการเติมซิลเวอร์ไนเตรตที่มากเกินพอลงในตัวอย่าง โดยต้องรู้ความเข้มข้นและปริมาตรที่แน่นอน แล้วไตเตรตหาปริมาณซิลเวอร์ไนเตรตที่เหลือจากปฏิกิริยาด้วยโพแทสเซียมไทโอไซยาเนต การวิเคราะห์โดย Argentometric Method นอกจากจะใช้วิเคราะห์หาปริมาณเฮไลด์แล้ว ยังใช้หาปริมาณไซยาไนด์ ไทโอไซยาเนต อาร์เซเนต ฟอสเฟต และซัลไฟด์ ในทางตรงกันข้ามยังสามารถประยุกต์ใช้ในการหาปริมาณของซิลเวอร์ได้อีกด้วย โดยสามารถทำได้ สาม วิธีคือ หนึ่ง Mohr Method สอง Fajans Method สาม Volhard Method Mohr Method หรือ Precipitation Indicator Method เป็นการไตเตรตทางตรงที่ใช้หาปริมาณเฮไลด์ โดยไตเตรตกับสารละลายมาตรฐานซิลเวอร์ไนเตรต และใช้โพแทสเซียมโครเมตเป็น indicator ซึ่งเป็นสารละลายสีเหลือง ที่จุดสมมูล เมื่อซิลเวอร์ไนเตรตที่เป็นไตแตรนต์ทำปฏิกิริยากับเฮไลด์ที่เป็นสารตัวอย่างจนหมด ซิลเวอร์ไนเตรตหยดที่เกินมาจะไปทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมโครเมตที่เป็น indicator เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ซิลเวอร์โครเมตที่เป็นตะกอนสีน้ำตาลแดง แขวนลอยอยู่ในสารละลายสีเหลือง ดังนั้นในการไตเตรตโดยวิธีนี้ ปริมาณซิลเวอร์ไนเตรตที่ใช้ทำปฏิกิริยากับตัวอย่างเฮไลด์จะมากกว่าความเป็นจริง Fajans Method เป็นการไตเตรตทางตรง คล้ายกับ Mohr Method แต่ใช้ indicator ที่มีสมบัติดูดซับที่ผิวตะกอน จึงอาจเรียกวิธีนี้ว่า Adsorption Indicator Method โดย indicator ที่นิยมใช้จะเป็นสีอินทรีย์ที่มีสมบัติเป็นกรดอ่อนหรือเบสอ่อน ในปฏิบัติการนี้จะใช้ไดคลอโรฟลูออเรสซีนเป็น indicator ซึ่งมีสีเขียวสะท้อนแสง ที่จุดยุติจะเกิดการดูดซับของ indicator บนผิวตะกอนทำให้สารละลายเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือสีนมเย็น ในการทดลองนี้ต้องการให้ตะกอนมีพื้นที่ผิวมาก จึงนิยมเติมสารละลายเดกตริน เพื่อป้องกันไม่ให้ตะกอนเกิดการรวมตัวกัน เพื่อให้เข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้น จึงขอยกตัวอย่างการหาปริมาณคลอไรด์ดังนี้ ในขณะไตเตรตก่อนถึงจุดสมมูล จะเกิดตะกอนซิลเวอร์คลอไรด์บางส่วน และยังมีคลอไรด์ไอออนซึ่งเป็นประจุลบอยู่จำนวนมาก บริเวณที่ผิวของตะกอนทำให้เกิดแรงผลักระหว่างประจุลบของคลอไรด์ไอออนกับ indicator ไดคลอโรฟลูออเรสซีนซึ่งเป็นประจุลบเช่นเดียวกัน จึงยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง ที่จุดสมมูล คือซิลเวอร์ไนเตรตทำปฏิกิริยาพอดีกับตัวอย่างคลอไรด์จึงมีเฉพาะตะกอนของซิลเวอร์คลอไรด์ที่ไม่มีประจุ และ indicator ไดคลอโรฟลูออเรสซีนที่เป็นประจุลบ จึงไม่เกิดการดูดซับที่ผิวตะกอนเกิดขึ้น ที่จุดยุติ จะเกิดเมื่อเติมไตแตรนคือซิลเวอร์ไนเตรตเกินจุดสมมูลทำให้มีซิลเวอร์ไอออนที่เป็นประจุบวก อยู่บริเวณผิวของตะกอนซิลเวอร์คลอไรด์ดังนั้นตะกอนจึงเกิดการดูดซับกับ indicator ไดคลอโรฟลูออเรสซีนที่เป็นประจุลบได้ทำให้ได้สารละลายสีชมพูหรือสีนมเย็น ถ้ายิ่งมีซิลเวอร์ไอออนที่เกินมามาก จะยิ่งเห็นสีชมพูเข้มมากขึ้น Volhard Method เป็นวิธีการหาปริมาณทางอ้อม ทำได้โดยการเติมซิลเวอร์ไนเตรตมากเกินพอลงในตัวอย่าง แต่ซิลเวอร์ไนเตรตที่เติมนี้ต้องทราบความเข้มข้นและปริมาตรที่เติมลงไป จากนั้นไตเตรตแบบย้อนกลับ โดยการหาปริมาณซิลเวอร์ไอออนที่เหลือจากการเกิดปฏิกิริยากับตัวอย่าง โดยการนำมาไตเตรตกับโพแทสเซียมไทโอไซยาเนต และใช้ indicator คือเฟอริกอาลัม หรืออีกชื่อหนึ่งคือแอมโมเนียมไอออนทรีซัลเฟต โดยมีกลไกการเกิดปฏิกิริยาเป็นดังนี้ นำซิลเวอร์ไอออนที่เหลือจากการทำปฏิกิริยากับคลอไรด์ในตัวอย่าง มาไตเตรตกับโพแทสเซียมไทโอไซยาเนต จะเกิดเป็นตะกอนซิลเวอร์ไทโอไซยาเนตที่มีสีขาว และเมื่อซิลเวอร์ไอออนเกิดปฏิกิริยาจนหมด ไทโอไซยาเนตไอออนที่ไตเตรตเกินจุดสมมูล จะทำปฏิกิริยากับ indicator เกิดเป็นสารประกอบเชิงซ้อน ไอออนทรีไทโอไซยาเนต สังเกตได้จากการเปลี่ยนสีของสารละลายจากไม่มีสีเป็นสีแดง ในการทดลองนี้เพื่อลดความคลาดเคลื่อนจากการละลายของตะกอนซิลเวอร์คลอไรด์ควรกรองตะกอนซิลเวอร์คลอไรด์ออกก่อนการนำซิลเวอร์ไอออนไปไตเตรต สารเคมีที่ใช้ในการทดลอง หนึ่ง ซิลเวอร์ไนเตรตความเข้มข้นประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลาร์ สอง โพแทสเซียมไทโอไซยาเนตความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์สองห้าศูนย์ โมลาร์ สาม โซเดียมคลอไรด์ สี่ โพแทสเซียมโครเมต ห้า ไดคลอโรฟลูออเรสซีน หก ห้าเปอร์เซ็นต์ weight by volume เดกตริน เจ็ด กรดไนตริกความเข้มข้น สาม โมลาร์ และ ศูนย์จุดห้า โมลาร์ แปด เฟอริกอาลัม การทดลองที่ หนึ่ง การเตรียมสารละลายมาตรฐานปฐมภูมิโซเดียมคลอไรด์ ในการทดลองนี้ให้เตรียมสารละลายโซเดียมคลอไรด์ปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จึงเลือกใช้เครื่องแก้วคือขวดปริมาตรขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร การชั่งของแข็งโซเดียมคลอไรด์ใส่ลงในขวดปริมาตรโดยตรงนั้นเป็นไปได้ยาก เนื่องจากขวดปริมาตรมีปากขวดที่แคบ จึงใช้กรวยแก้ววางที่ปากขวดปริมาตรก่อนเทโซเดียมคลอไรด์ดังรูป และเมื่อเตรียมสารละลายอย่างถูกวิธีแล้ว จะได้ปริมาตรสารละลายคือ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตร โดยมีวิธีการเตรียมดังนี้ ชั่งโซเดียมคลอไรด์แบบผลต่าง ให้ได้น้ำหนักโซเดียมคลอไรด์ที่แน่นอนในช่วง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งห้า กรัม ใส่ในขวดปริมาตรขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร โดยการเคาะสารผ่านกรวยดังรูป ก่อนการชั่งให้กดปุ่มแท เพื่อปรับน้ำหนักเครื่องชั่งให้เป็นศูนย์ จากนั้นนำขวดชั่งที่บรรจุโซเดียมคลอไรด์ขึ้นชั่ง ปิดหน้าต่างเครื่องชั่ง บันทึกน้ำหนักเริ่มต้นของขวดชั่ง และคำนวณน้ำหนักสุดท้ายของขวดชั่ง เพื่อให้ได้น้ำหนักโซเดียมคลอไรด์ตามที่ต้องการ จากนั้นให้เคาะสารลงขวดปริมาตรโดยผ่านกรวยแก้ว นำขวดชั่งไปชั่ง หากน้ำหนักยังไม่ถึงที่ต้องการ สามารถนำมาเคาะได้อีก เคาะสารผ่านกรวยแก้ว จนได้น้ำหนักตามที่ต้องการ ปิดหน้าต่างเครื่องชั่ง บันทึกน้ำหนักสุดท้ายของขวดชั่ง เมื่อใช้งานเสร็จแล้วให้นำขวดชั่งออกจากเครื่องชั่งทุกครั้ง การละลายสารในขวดวัดปริมาตร ให้ใช้ขวดน้ำกลั่นชะสารบริเวณรอบกรวยลงในขวดให้หมด และชะที่ปลายกรวยก่อนนำกรวยออกจากขวดปริมาตร และคว่ำกรวยไว้บนโต๊ะ ใช้ข้อมือเขย่าขวดแบบวงกลมเพื่อละลายของแข็งโซเดียมคลอไรด์ สังเกตการละลายโดยดูที่ก้นขวดปริมาตร โดยต้องเขย่าจนของแข็งละลายหมด และไม่ต้องปิดฝาขวด เมื่อโซเดียมคลอไรด์ละลายหมดแล้ว ให้เติมน้ำกลั่นจนเกือบถึงขีดบอกปริมาตร จากนั้นให้ใช้หลอดหยดในการปรับปริมาตร โดยยกขวดขึ้นมาให้ขีดบอกปริมาตรอยู่ในระดับเดียวกับสายตา แล้วใช้หลอดหยดเติมน้ำกลั่นจนโค้งล่างของสารละลายอยู่ที่ขีดบอกปริมาตร เมื่อปรับปริมาตรเรียบร้อยแล้วจึงปิดฝาขวดและเขย่าขวดแบบคว่ำหงาย เพื่อทำให้สารละลายเป็นเนื้อเดียวกัน จะได้สารละลายโซเดียมคลอไรด์ปริมาตร หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตร การทดลองที่สอง การไตเตรตหาความเข้มข้นที่แน่นอนของสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตด้วยสารละลายโซเดียมคลอไรด์โดย Mohr Method ปิเปตสารละลายมาตรฐานโซเดียมคลอไรด์ที่เตรียมได้จากการทดลองที่หนึ่งมาปริมาตร สิบจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตร ใส่ในขวดรูปชมพู่ โดยแบ่งสารละลายโซเดียมคลอไรด์ใส่ในบีกเกอร์ขนาดเล็กที่แห้งและสะอาด และกลั้วปีเปตขนาด สิบ มิลลิลิตร ด้วยสารละลายโซเดียมคลอไรด์ เมื่อกลั้วปีเปตเรียบร้อยแล้ว ให้ปีเปตสารละลายโซเดียมคลอไรด์อีกครั้ง โดยขณะปีเปต ปลายปีเปตต้องจุ่มในสารละลายตลอดเวลา ใช้มือซ้ายบีบลูกยางเพื่อดูดสารละลาย โดยดูดให้เกินขีดบอกปริมาตร และใช้นิ้วชี้ด้านขวาปิดปลายปีเปต ใช้ทิชชู่เช็ดปลายปีเปตส่วนที่สัมผัสสารละลาย ปรับปริมาตรในระดับสายตา ขณะปรับปริมาตร ปีเปตต้องไม่จุ่มในสารละลาย จากนั้นแตะปลายปีเปตกับปากบีกเกอร์เพื่อกำจัดสารส่วนเกินทิ้ง ปล่อยสารลงขวดรูปชมพู่ เมื่อถ่ายสารละลายเสร็จแล้วให้แตะปลายปีเปตกับขวดรูปชมพู่โดยเอียงขวดรูปชมพู่ และห้ามใช้ลูกยางเป่าสารที่ค้างในปีเปตออกเด็ดขาด สุดท้ายให้ใช้น้ำกลั่นชะปากขวดรูปชมพู่เพื่อให้สารละลายที่ค้างอยู่ถูกชะลงไปด้านล่าง นำขวดรูปชมพู่ที่เตรียมได้นี้ไปไตเตรตเพื่อหาความเข้มข้นที่แน่นอนของซิลเวอร์ไนเตรตซึ่งบรรจุในบิวเรตแล้ว ก่อนไตเตรตให้เติมโพแทสเซียมโครเมต ห้า หยดเพื่อใช้เป็น indicator จะได้สารละลายสีเหลือง หากมี indicator ติดด้านข้างขวดให้ใช้น้ำกลั่นชะลงไป ขณะไตเตรตจะเกิดตะกอนสีขาวของซิลเวอร์คลอไรด์เกิดขึ้น และเมื่อคลอไรด์ไอออนทำปฏิกิริยาจนหมด ซิลเวอร์ไนเตรตที่หยดลงไปเกินจะทำปฏิกิริยากับ indicator โพแทสเซียมโครเมต ได้เป็นตะกอนสีน้ำตาลแดง แขวนลอยปนอยู่ในสารละลายสีเหลือง บันทึกปริมาตรซิลเวอร์ไนเตรตที่ใช้ การทดลองที่ สาม การวิเคราะห์หาปริมาณคลอไรด์ในน้ำตัวอย่าง การหาปริมาณคลอไรด์ในน้ำตัวอย่างโดย Mohr Method หนึ่ง ให้แบ่งสารละลายตัวอย่างใส่บีกเกอร์ขนาดเล็กที่แห้งและสะอาด กลั้วปีเปตขนาด สิบ มิลลิลิตร ด้วยน้ำตัวอย่าง จากนั้นปีเปตสารละลายตัวอย่างปริมาตร สิบจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตร ขณะปรับปริมาตร ขีดบอกปริมาตรต้องอยู่ในระดับเดียวกับสายตา ถ่ายสารละลายลงในขวดรูปชมพู่ สอง เติม indicator โพแทสเซียมโครเมต ห้า หยด จะได้สารละลายสีเหลือง ขั้นที่สาม นำไปไตเตรตกับสารละลายซิลเวอร์ไนเตรต ที่จุดยุติ จะสังเกตเห็นตะกอนสีน้ำตาลแดงแขวนลอยอยู่ในสารละลาย บันทึกปริมาตรซิลเวอร์ไนเตรตที่ใช้ในการไตเตรตนี้ การหาปริมาณคลอไรด์ในน้ำตัวอย่างโดยฟาจาน method หนึ่ง ปิเปตตัวอย่างคลอไรด์ปริมาตร สิบจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตร ใส่ในขวดรูปชมพู่ สอง เติมเดกตรินความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ weight by volume สิบ หยด เพื่อป้องกันการรวมตัวของตะกอน และเติม indicator ไดคลอโรฟลูออเรซีน ห้า หยด จะได้สารละลายสีเขียวสะท้อนแสง ขั้นที่สาม นำไปไตเตรตกับสารละลายซิลเวอร์ไนเตรต ที่จุดยุติ สารละลายจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู บันทึกปริมาตร การหาปริมาณคลอไรด์ในน้ำตัวอย่างโดยโวฮาร์ด method หนึ่ง ปิเปตน้ำตัวอย่างปริมาตร สิบจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตร ใส่ในบีกเกอร์ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สอง เติมกรดไนตริกความเข้มข้น สาม โมลาร์ ประมาณ หนึ่ง มิลลิลิตร โดยใช้หลอดหยด สาม เติมสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตปริมาตรมากเกินพอโดยรู้ปริมาตรที่แน่นอน ในการทดลองนี้ใช้ปริมาตร สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตร จากนั้นใช้แท่งแก้วคนแรงๆจนตะกอนรวมตัวกัน แล้วตั้งทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที โดยไม่ต้องนำแท่งแก้วออกจากบีกเกอร์ หากทำการทดลองในห้องปฏิบัติการ ให้เตรียมการทดลองโวฮาร์ด method ก่อน และในขณะตั้งบีกเกอร์ทิ้งไว้ ให้ตกตะกอน ให้ทำการทดลองตอนอื่นรอ เมื่อครบ สิบห้า นาที ให้กรองตะกอนซิลเวอร์คลอไรด์ออก วิธีการพับกระดาษกรอง ให้พับกระดาษกรองเป็นครึ่งวงกลม จากนั้นพับอีกครึ่งให้เหลื่อมกันเล็กน้อย คลี่กระดาษกรองออกแล้ววางบนกรวย ปรับกระดาษกรองให้พอดีกับขนาดกรวย แล้วจึงนำออกมาฉีกมุม โดยฉีกมุมด้านนอกของกระดาษกรองชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สอง เพื่อให้กระดาษกรองแนบสนิทกับกรวยมากขึ้น คลี่กระดาษกรองออกให้ถูกด้านแล้ววางบนกรวยกรอง ฉีดน้ำเล็กน้อยเพื่อให้กระดาษกรองแนบกับกรวย เมื่อน้ำที่ชาร์จไหลออกจนหมด ให้เปลี่ยนภาชนะด้านล่างเป็นขวดรูปชมพู่ที่แห้งและสะอาด เพื่อเตรียมรองรับสารละลายจากการกรอง ปรับระดับปลายกรวยกรองให้อยู่ชิดคอขวดรูปชมพู่ เพื่อให้สารไหลลงข้างคอขวด จะทำให้กรองได้เร็วขึ้น จากนั้นนำบีกเกอร์ที่ตะกอนซิลเวอร์คลอไรด์นอนก้นแล้วมาเทเฉพาะส่วนสารละลายลงไป โดยใช้แท่งแก้วเป็นตัวนำ เมื่อเทสารละลายหมดแล้ว ให้ล้างตะกอนซิลเวอร์คลอไรด์ด้วยกรดไนตริกเจือจางในปริมาณเล็กน้อย คนให้ทั่วเพื่อป้องกันการเกิดเปปไตเซชัน จากนั้นเทน้ำล้างตะกอนทั้งหมดลงในกระดาษกรอง จากนั้นนำสารละลายที่กรองได้มาเติม indicator เฟอริกอารัม ห้า หยด และนำไปไตเตรตกับสารละลายโพแทสเซียมไทโอไซยาเนตความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์สองห้าศูนย์ โมลาร์ โดยขณะไตเตรตจะเกิดตะกอนสีขาวของซิลเวอร์ไทโอไซยาเนตเกิดขึ้น จากนั้นเมื่อซิลเวอร์ไอออนเกิดปฏิกิริยาจนหมด จะทำให้ไทโอไซยาเนตไอออนส่วนที่เกินมานี้ไปทำปฏิกิริยากับ indicator เฟอริกอารัม เกิดเป็นสารละลายสีแดงอ่อน บันทึกปริมาตรที่ใช้ ผลการทดลองที่หนึ่ง บันทึกผลการทดลอง การเตรียมสารละลายมาตรฐานปฐมภูมิโซเดียมคลอไรด์ ข้อมูลน้ำหนักขวดชั่งที่บรรจุโซเดียมคลอไรด์ น้ำหนักเริ่มต้นขวดชั่งที่บรรจุโซเดียมคลอไรด์คือ ห้าสิบจุดเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ กรัม น้ำหนักสุดท้ายคือ ห้าสิบจุดห้าห้าสามเก้า กรัม ผลการทดลองที่สอง บันทึกผลการทดลอง การหาความเข้มข้นที่แน่นอนของซิลเวอร์ไนเตรต ผลการไตเตรตโซเดียมคลอไรด์ด้วยสารละลายซิลเวอร์ไนเตรต ให้ข้อมูลดังตาราง ผลการทดลองที่สาม บันทึกผลการทดลอง การหาปริมาณคลอไรด์ในน้ำตัวอย่างโดยวิธีต่างๆ ผลการไตเตรตน้ำตัวอย่างกับสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตโดยมอร์เมทอด ผลการไตเตรตน้ำตัวอย่างกับสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตโดยฟาจานเมทอด ผลการไตเตรตสารละลายที่กรองได้กับสารละลายโพแทสเซียมไทโอไซยาเนตโดยโวฮาร์ดเมทอด คำสั่ง หนึ่ง คำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมคลอไรด์ในหน่วยโมลาร์ สอง คำนวณหาความเข้มข้นที่แน่นอนของสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตในหน่วยโมลาร์ สาม คำนวณหาปริมาณคลอไรด์ในน้ำตัวอย่าง โดยวิธีมอร์ ฟาจาน โวฮาร์ด ในหน่วยกรัมต่อลิตร สี่ คำนวณหา Absolute Error และ Relative Error ของทั้ง สาม วิธี เมื่อกำหนดค่าจริงของคลอไรด์ในตัวอย่างคือ หนึ่งจุดศูนย์สองห้าศูนย์ กรัมต่อลิตร